สวัสดีครับ ผมช่องนักบินทำสวน วันนี้ ผมจะไม่ได้ทำสวนครับ วันนี้ผมจะพา ทุกท่านนะครับ มาดูวิธีการถอดและเปลี่ยน หัวเทียนรถยนต์นิสสันมาร์ชครับ จะเป็นอย่างไรมีวิธีการอย่างไร ไปชมกันเลยครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมา เปลี่ยนหัวเทียน นิสสันมาร์ช อาการของเขาก็คือ เครื่องสะดุดครับ เนื่องมาจากสันนิษฐานผมว่าน่าจะมาจากหัวเทียนครับหมดอายุครับ ผมเคยเปลี่ยนมาแล้วสองสามครั้ง วันนี้ก็เลยจะมา ลอง มาถ่ายคลิปเพื่อเป็นประโยชน์กับทุกๆคนครับ ไม่ยากครับ ไปเลย อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการ ถอดและเปลี่ยนหัวเทียนครับ มีแหวนเบอร์สิบ ลูกบล็อก หัวต่อสั้นเบอร์สิบ ครับ บล็อกถอดหัวเทียนครีม พวงแบนแล้วก็เหล็กกันยางอันหนึ่งครับ สิ่งที่เราต้องถอดเป็นสิ่งแรกก็คือ นี่ครับกรองอากาศด้านนอก ด้านในนะครับ ที่ผมจะถอดนะครับแต่จะถอดชิ้นนี้ออก นะครับ ถอดน็อตตัวนี้ออก ถอดตรงนี้ชุดนี้ออก หลังจากนั้น ก็จะถอดชุด ท่อ ไอ ดี ออกนะครับ ท่อ ไอ ดี ชุดนี้ถอดออก หัวเทียนของเขาจะอยู่นี่ครับหนึ่งสองแล้วอยู่ด้านใต้ท่อ ไอ ดี อีกหนึ่งอันนะอยู่ข้างในนู้น มันจึงเป็นสาเหตุที่เราต้องถอดชุดท่อ ไอ ดี ออกครับ เพราะหัวที่สามมันอยู่ข้างในนี้ใต้นี้ครับ สิ่งแรกนอกกรองอากาศถอดเลยครับ ในการสี หลังจากนั้นใช้เบอร์สิบ มีสองตัว ถอดสาย ใช้ครีมปลดสาย ท่อครับ ถอดตัวล่างแล้วกัน ใช้คนแบนปลดเข็มขัดออก ถอดนะครับ ออกกัน ต่อไปถอด ชุดท่อไอดีออก มันจะมีน็อตอยู่หนึ่ง สองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดแปดตัวนะครับ ดึงที่ว่าน้ำมันเครื่องออกก่อนนะครับ ตัวที่สามมันอยู่ใต้นี่ ต่อไปเป็นขั้นตอนถอดสามตัวนี้ออกสองแล้วก็สาม นะครับ ตัว คอยตัวหนึ่ง คอยตัวที่สอง คอยตัวที่สามเดี๋ยวเราค่อยถอดทีนี้ผมถอดกระเทียม วิธีการ เปลี่ยนกัน ต่อไปคอยตัวที่สาม ตรงนี้ไม่ต้องออกนะครับเอาเอาแค่พอขยับหนีเราได้ทำงานได้พอ จุก หัวเทียนที่สามที่อยู่ข้างใต้ด้าน ไอ้ ท่อไอดี มันขวางอยู่หัวเดียวหัว อีกสองหัวนะอยู่ด้านนอกเราสามารถถอดได้แต่ว่าหัวที่อยู่ด้านในต้องรื้อ ท่อไอดีออก นี่ครับคอย เนี่ยผมใส่เสร็จแล้ว ขึ้นแล้วอันนี้ครับ เทียนสามหัวครับ หมดสภาพ สุดๆ ครับก็ผ่านไปแล้วครับสำหรับการถอด หัวเทียนนิสสันมาร์ชครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับทุกท่าน ที่ใช้รถยนต์นิสสันมาร์ชนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่านะครับหัวเทียนหนึ่ง สองและหัวสุดท้ายที่อยู่ด้านใต้ของท่อไอดีครับ ซึ่งเป็นเป็นตัวที่อยู่ด้านใต้ที่ถอดยากที่สุดนะครับทำอย่างไรใช้เครื่องมือไม่มาก ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์และวิทยาทานนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับที่ติดตามรับชม รับ ดูนะครับเพื่อเป็นวิทยาทาน ขอบคุณมากครับ ที่สำคัญอย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ